สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับช่องเล่าซีรีส์ซีรีส์ที่ผมจะเล่าในวันนี้ชื่อเรื่องว่าลิขิตรักเหนือชะตาเป็นเรื่องราวความรักของเทพสงครามกับเซียนสาวป่าทอเมื่อเทพสงครามได้ต่อสู้กับเผ่ามารทำให้ราชามารถูกผนึกส่วนเทพสงครามบาดเจ็บสาหัสนอนหลับไหลชั่วกับชั่วกันเวลาผ่านมาอย่างยาวนานถึง ห้าหมื่น ปีการโผล่มาของเซียนสาวป่าทอด้วยความไม่คาดฝันทำให้เทพสงครามตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับไหลมา ห้าหมื่น ปีโดยไม่ตั้งใจเทพสงครามก็รู้เลยว่าเซียนสาวผู้นี้ในตัวต้องมีอะไรบางอย่างถ้าหากว่าเซียนสาวผู้นี้ปลุกเขาได้ก็คงปลุกราชามารได้เช่นกันเทพสงครามจะปกป้องเธอหรือว่าจะสังหารเธอกันแน่เพื่อความสงบสุขทั้งหกพิภพเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังผมเล่ากันได้เลยครับลิงซีนางเอกเป็นเซียนในป่าท้อนางเอกเป็นคนฉลาดมีไหวพริบนางเอกถูกพ่อของนางกักขังอยู่ในแต่ป่าท้อตั้งแต่เล็กจนโตนางเอกชอบฝันว่าเทพสงครามฆ่าทหารสวรรค์และเผ่ามารมากมายฝันเดิมๆซ้ำๆซากๆตั้งแต่เล็กจนโตนางเอกก็เลยเอาหนังสือตำนานรักเทพสงครามที่เกี่ยวกับเทพสงครามมาอ่านในหนังสือบอกว่าเทพสงครามพาเหล่าทหารหนึ่งแสนนายไปสู้กับเผ่ามารราชามารถูกผนึกส่วนเทพสงครามก็หลับไหลชั่วกับชั่วกันในทะเลอมตะนางเอกก็ข้องใจกับความฝันของตัวเองมากๆครับมันดูโยงแย้งกับในหนังสือมากในหนังสือมันบอกว่าเทพสงครามพาเหล่าทหารหนึ่งแสนนายไปสู้รบกับเผ่ามารแต่ในความฝันของนางเห็นเทพสงครามฆ่าทหารสวรรค์ของตัวเองและเผ่ามารมากมายนางเอกเลยมาถามเล่อปัวพ่อของเธอว่าทำไมนางถึงฝันแบบเดิมอีกแล้วแตกต่างจากหนังสือที่นางอ่านในหนังสือมันเขียนบอกชัดเจนว่าเทพสงครามพาเหล่าทหารหนึ่งแสนนายไปสู้รบกับเผ่ามารพ่อของเธอดูเหมือนจะรู้เรื่องทุกอย่างเป็นอย่างดีแต่ไม่ยอมบอกอะไรกับนางเอกเลยสักคำเกี่ยวกับความฝันของนางเอกครับทุกครั้งที่นางเอกถามพ่อของนางพ่อของนางเอกมักจะหาวิธีบ่ายเบี่ยงเปลี่ยนเรื่องอื่นตลอดเลอปัวพ่อของนางเอกชอบกินเหล้าเป็นชีวิตจิตใจแบบนี้มันต้องถอนถึงขนาดลงไปหลับในโอ่งกันเลยทีเดียวพ่อของนางเอกเคยเป็นหมอสวรรค์มาก่อนพ่อของนางเอกลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่นางเอกตัวเล็กๆมาอยู่ในป่าท้อกับนางเอกครับคอยดูแลไม่ให้นางเอกออกไปจากป่าท้อแห่งนี้ถึงแม้ว่าพ่อของนางเอกจะลาออกจากตำแหน่งหมอสวรรค์แล้วแต่ก็ยังหลอมยาให้กับบรรดาเหล่าเทพเซียนบนสวรรค์อยู่เล่อปัวเรียกเฉิงเยี่ยนเจ้าจิ้งจอกลูกศิษย์ของตัวเองมาเอายาที่เพิ่งหลอมเสร็จไปส่งให้เซียนหลิวหวินที่ตำหนักสวรรค์แต่เฉิงเยี่ยนไม่ตอบนางเอกก็เลยเอายาจากพ่อของนางไปให้กับเฉิงเยี่ยนเจ้าจิ้งจอกศิษย์น้องของนางแต่นางเอกก็ไม่เจอเฉิงเยี่ยนดูเหมือนว่าเฉิงเยี่ยนคงไปหาเรื่องทะเลาะตบตีกับคนอื่นๆอีกตามเคยจนทุกวันนี้เฉิงเยี่ยนศิษย์น้องของนางกลายเป็นเจ้าป่าแห่งป่าทอไปแล้วครับแต่ยาของเซียนหลิวหวินจะรอช้าไม่ได้ นางเอกก็ได้เอายาไปให้เซียนหลิวหวินที่ตำหนักสวรรค์ที่ตำหนักสวรรค์วันนี้เป็นวันแต่งตั้งเทพเทียนเหลยเป็นเทพสงครามคนใหม่มีเหล่าบรรดาเทพเซียนมากมายมาร่วมแสดงความยินดีและมาดูการแต่งตั้งของเทพเทียนเหลยทหารเฝ้าประตูสวรรค์ไม่ให้นางเอกเข้าไปครับนางเอกก็บอกทหารสวรรค์ว่านางเนี่ยมาส่งยาทหารสวรรค์กล่าวกับนางเอกว่าไม่มีเทียบเชิญเข้าไม่ได้นางเอกก็ได้ไปแอบหลังต้นไม้หน้าประตูสวรรค์รอให้ทหารสวรรค์เผลอแล้วค่อยแอบเข้าไปต้นไม้ที่นางเอกจับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ต้นไม้ครับแต่มันเป็นอสูรเกลื่อนฟ้าสัตว์สวรรค์พาหนะของราชามารที่ถูกผนึกเอาไว้หน้าประตูสวรรค์นางเอกคายผนึกอสูรกลืนฟ้าโดยไม่รู้ตัวทหารเฝ้าประตูสวรรค์ก็รีบมาดูทันทีครับนางเอกฉวยโอกาสนี้เข้าไปที่ตำหนักสวรรค์นางเอกเป็นนกเผ่าวิหกเพลิงนางเอกได้เข้าไปพูดคุยกับบรรดาพวกเหล่าเทพเซียนบนสวรรค์ทหารสวรรค์ตามจับนางเอกนางเอกเลยฝากยาให้กับเทพวินเฟิงเอาไปให้กับเซียนหลิววินเทพวินเฟิงเป็นศิษย์น้องของพระเอกส่วนทางนางเอกก็หนีทหารสวรรค์จนมาถึงทะเลอมตะแล้วถูกทหารสวรรค์โจมตีด้วยพลังเวททำให้นางเอกตกลงไปในทะเลอมตะทะเลอมตะแห่งนี้หนาวเย็นเยือกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนางเอกวิ่งเข้าไปในตำหนักทะเลอมตะเขตแดนต้องห้ามของเผ่าเทพทหารสวรรค์ทั้งสองคนนี้ไม่กล้าเข้าไปเลยกลับไปรายงานฮองเตสวรรค์เหล่าเทพเซียนมากมายมาดูเทพเทียนเลยรับตำแหน่งเทพสงครามที่แท่นจือวินเทพเทียนเลยต้องโดนสายฟ้าฟาดเก้าครั้งที่แท่นจือวินถึงจะเป็นเทพสงครามโดยสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าใครอยากจะเป็นเทพสงครามก็เป็นได้เลยนะครับต้องได้รับการแต่งตั้งจากฮองเตสวรรค์ซะก่อนแล้วค่อยมารับสายฟ้าเก้าครั้งที่แท่นจือวินถ้าหากร่างกายรับสายฟ้าได้ครบเก้าครั้งก็จะเป็นเทพสงครามถ้าหากว่าร่างกายรับไม่ได้ร่างกายของเทพองค์นั้นก็จะกลายเป็นเถ้าธุลีวิญญาณแตกสลายส่วนทางนางเอกได้มาเจอกับเทพสงครามจิวเฉินพระเอกที่นอนหลับไหลชั่วกับชั่วกันในตำหนักทะเลอมตะพระเอกละสังขารนอนหลับไหลชั่วกับชั่วกันมาห้าหมื่นปีหลังจากจบศึกสงครามเทพกับมารนางเอกขอโทษพระเอกที่มารบกวนการบำเพ็ญแต่ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกโดยความที่นางเอกเป็นคนซนอยากรู้อยากเห็นนางก็ได้เอามือไปจิ้มๆที่ตัวพระเอกแล้วพูดออกมาว่าเสียดายที่ตายเร็วไปหน่อยหน้าตากระดอยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนางเอกหยิบเงินอมตะในมือของพระเอกออกมาตั้งใจจะขโมยเก็บมาเป็นของตัวเองนั่นแหละครับนางเห็นว่ามันสวยดีทำให้พระเอกตื่นจากการนอนหลับไหลมาห้าหมื่นปีนางเอกถึงกับเหวอนึกว่าผีหลอกนางเอกถามพระเอกเจ้าเป็นผีหรือเป็นเทพแต่พระเอกก็เงียบไม่ตอบเธอนางเอกขู่พระเอกว่า ข้างนอกมีทหารสวรรค์หนึ่งแสนนายเฝ้าอยู่ขู่ให้พระเอกกลัวนางเอกกลัวว่าพระเอกจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับนางแต่พระเอกก็ยังคงเงียบครับเอาแต่มองนางเอกนางเอกกล่าวกับพระเอกว่าข้าขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกไปหาอาวุธวิเศษก่อนนะเดี๋ยวกลับมาสู้ด้วยสักสามร้อยรอบเอาให้ร้องขอชีวิตไปเลยที่ไหนได้นางเอกวิ่งหนีตัวใครตัวมันและจังหวะนี้พระเอกเดินพลังเวททำให้น้ำแข็งในร่างกายละลายกระบี่คุนอู่เป็นอาวุธคู่กายของพระเอกมันรู้ว่าพระเอกตื่นจากการนอนหลับไหลมันก็เหาะมาหาพระเอกผู้เป็นเจ้านายส่วนทางเทพเทียนเลยรับสายฟ้าสวรรค์แล้วแปดครั้งเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็จะเป็นเทพสงครามแต่อสูรกลืนฟ้ามันก็ออกมาอาละวาดทำร้ายเหล่าเทพเซียนที่แทนจือวินเทพเทียนเลยละทิ้งการเป็นเทพสงครามออกมาปราบอสูรกลืนฟ้าโดยพลังของเทพเทียนเลยตอนนี้ก็ไม่สามารถต้านพลังของอสูรกลืนฟ้าได้อสูรกลืนฟ้ามันเห็นกระบี่คุนอู่ห่อไปหาพระเอกมันกลัวพระเอกมากๆมันก็ได้บินหลบหนีไปหานางเอกอสูรกลืนฟ้าเห็นนางเอกเป็นนายของมันนางเอกเนี่ยก็ตกใจทำไมอสูรกลืนฟ้าถึงบินตามนางมาเหล่าเทพเซียนก็บินตามมาซะเยอะเชียวนางเอกไล่ให้มันไปเราไม่รู้จักการไม่ต้องบินตามเดี๋ยวหายนะจะมาเยือนจังหวะนั้นนางเอกเหาะชนก้อนหินครับหัวแต่ไล่อสูรกลืนฟ้าอสูรกลืนฟ้ารับนางเอกไม่ให้นางเอกตกลงไปข้างล่างบรรดาเหล่าเทพเซียนตามจับอสูรกลืนฟ้ามาติดๆเทพเทียนเลยกล่าวหาว่านางเอกเป็นพวกเดียวกับมารเพราะว่าอสูรกลืนฟ้าจะไม่สนิทสนมกับใครนอกจากราชามารคนเดียวเท่านั้นมันจะเชื่องเฉพาะแค่ราชามารคนอื่นเนี่ยมันไม่ให้จับครับนางเอกพยายามอธิบายให้กับบรรดาเหล่าเทพเซียนผู้นี้ฟังว่านางเนี่ยไม่ใช่พวกเดียวกับอสูรกลืนฟ้าแต่พวกเทพเซียนพวกนี้กลับไม่ฟังโจมตีอสูรกลืนฟ้ากับนางเอกโดยพลังเวทของนางเอกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทหารสวรรค์พวกนี้เลยครับนางเอกเป็นแค่เซียนชั้นล่างที่โลกมนุษย์เท่านั้นทหารสวรรค์พวกนี้เป็นเซียนและเทพสวรรค์อสูรกลืนฟ้ามันสามารถหนีไปได้แต่มันก็ไม่หนีมันเป็นห่วงนางเอกมันคอยอยู่ปกป้องนางเอกจากบรรดาเทพเซียนพวกนี้ครับพระเอกก็ได้มาที่นี่หานจางคาหยางและหวินเฟิงก็ต่างดีใจมากๆที่พระเอกฟื้นขึ้นมาจากการนอนหลับไหลมา ห้าหมื่น ปีโดยพลังเวทที่พระเอกมีสามารถจับอสูรกลืนฟ้าไว้อย่างง่ายได้เซียนหมอชิงเหยาศิษย์พี่ของนางเอกจับเฉิงเยี่ยนมัดเอาไว้ที่ไม่ยอมจับตาดูนางเอกไว้ให้ดีปล่อยให้นางเอกออกไปจากป่าท้อหมอชิงเหยาบอกกับอาจารย์ว่านางเอกบุกตำหนักสวรรค์ตอนนี้ถูกจับแล้วพวกเขาทั้งสองคนศิษย์อาจารย์ก็รีบไปที่ตำหนักสวรรค์ทันทีฮองเตสวรรค์ก็ดีใจมากๆครับที่พระเอกตื่นจากการนอนหลับไหลมา ห้าหมื่น ปีเทพเทียนเลยกล่าวหาว่านางเอกเป็นพวกเดียวกับมารในท้องพระโรงตำหนักสวรรค์ถึงได้สนิทสนมกับอสูรเกลินฟ้า นางเอกบอกกับทุกคนว่านางได้เจออสูรเกลืนฟ้าเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นนางเอกพยายามอธิบายให้กับทุกคนฟังว่านางไม่เกี่ยวข้องกับอสูรกลืนฟ้าเลยเทพเทียนเลยก็หาว่านางเอกยอกย้อนไม่ยอมรับความจริงนางเอกก็กล่าวออกมาว่าเทพท่านนี้ดึงดันยิ่งนักแล้วชี้ไปที่เทพวินเฟิงแล้วกล่าวมาว่าไม่แปลกใจเลยที่เทพท่านนั้นไม่ชอบท่านเหมือนกันเล่นเอาสาเทพวินเฟิงถึงกับตะลึงนางเซียนผู้นี้ช่างกล้ายิ่งนักเทพเทียนเลยกล่าวกับฮ่องเต้สวรรค์ว่านางเอกน่าสงสัยจู่ๆอสูรเกลืนฟ้าก็หลุดจากผนึกและท่านเทพสงครามก็บังเอิญฟื้นขึ้นมาอาจเป็นแผนของเผ่ามาที่วางเอาไว้ก็ได้เทพเทียนเลยขอฮ่องเต้สวรรค์ลงโทษนางเอกเค้นหาความจริงจากปากนางเอกฮ่องเต้สวรรค์ถามนางเอกที่ไปที่มาเป็นลูกเต้าเหล่าใครแล้วทำไมถึงไปที่ทะเลอมตะมันเป็นเขตแดนต้องห้ามของเผ่าเทพเอาไว้สำหรับให้เทพชั้นสูงบำเพ็ญเพียรนางเอกไม่ยอมบอกตัวตนของนางนางกลัวว่าจะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนไปด้วยนางเอกขอรับโทษเพียงผู้เดียวนางเอกก็บอกกับฮ่องเต้สวรรค์ว่านางก็แค่เอายามาส่งเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนางเอกยังบอกฮ่องเต้สวรรค์อีกว่านางกับอสูรเกลืนฟ้าไม่รู้จักกันมาก่อนบังเอิญได้พบเจอกันเท่านั้นนางเอกรู้ว่าการเข้าไปตำหนักทะเลอมตะมีโทษร้ายแรงนางเอกก็เลยโกหกว่านางไม่ได้เข้าไปที่ตำหนักทะเลอมตะฮ่องเต้สวรรค์ก็ถามพระเอกว่านางเอกพูดความจริงหรือไม่พระเอกก็ช่วยนางเอกขาบอกฮ่องเต้สวรรค์ว่านางเอกไม่ได้เข้าไปหมอเร่อปัวแล้วหมอชิงเหยามาถึงตำหนักสวรรค์แล้วยืนยันตัวตนของนางเอกกับฮ่องเต้สวรรค์ว่านางเอกเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของเร่อปัวฮ่องเต้สวรรค์ก็ไม่ลงโทษนางเอกอภัยโทษให้กับนางเอกที่นางเอกบุกตำหนักสวรรค์พอรู้ว่านางเอกเป็นลูกสาวของเร่อปัวก็แสดงว่านางเอกไม่ใช่เผ่ามารเรื่องจึงกระจ่างชัดแจ้งเผ่าวิหกเพลิงของเร่อปัวเคยสร้างความดีความชอบออกรบทำศึกกับเผ่ามารจนเผ่าวิหกเพลิงแทบล่มสลายพอของนางเอกต่อว่าเทพเทียนเลยที่กล่าวหานางเอกเป็นพวกเดียวกับมารจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบหนึ่งยกเผ่าวิหกเพลิงของนางเอกก็เป็นเผ่าเทพชั้นเก้าหรือว่าเป็นเผ่าเทพชั้นสูงเทพเทียนเลยไม่ใช่คนเลวอะไรหรอกนะครับเป็นเทพที่ซื่อตรงเกินไปหน่อยอะไรที่คิดว่าเป็นภัยของทั้งหกดินแดนเทพเทียนเลยก็จะไม่ยอมปล่อยปละละเลยไปง่ายๆพระเอกคิดว่านางเอกสามารถปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาได้จากการนอนหลับไหลมาห้าหมื่นปีไม่แน่นางเอกอาจจะปลดผนึกและปลุกราชามารอีกคนก็ได้ราชามารถูกผนึกเอาไว้ที่เขาโยโตเป็นสถานที่เผ่าเทพกับเผ่ามารต่อสู้กันเมื่อห้าหมื่นปีก่อนพระเอกก็เลยจะเก็บนางเอกเอาไว้ข้างกายคอยดูนางเอกไปเรื่อยๆแล้วสืบหาความจริงเกี่ยวกับตัวของนางเอกว่าในตัวของนางเอกมีอะไรกันแน่หรือว่าเป็นเผ่ามารหรือเปล่า ทำไมถึงปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาได้แต่พระเอกก็ไม่รับรู้ถึงพลังปราณในตัวของนางเอกเลยหรือว่าพลังมารนั่นแหละครับพระเอกบอกกับหมอเรือปัวขอนางเอกมาเป็นสาวใช้ส่วนตัวต้องการสาวใช้ที่ฉลาดมีความรู้แพทย์พระเอกบอกว่าตัวของเขาเพิ่งฟื้นจากการนอนหลับไหลมาห้าหมื่นปีวิญญาณยังไม่ฟื้นดีแต่พ่อของนางเอกไม่ยอมให้นางเอกเป็นสาวใช้ของพระเอกเรือปัวบอกนางเอกโง่วิชาแพทย์ก็ไม่ได้เรื่องนิสัยก็ไม่ดีเป็นโรคนู้นโรคนี้มากมายเวลาอาการกำเริบเหมือนกับหมาบ้าพระเอกเนี่ยก็ไม่ถือสารับได้ทุกอย่างครับส่วนทางฮ่องเต้ก็เคารพการตัดสินใจของนางเอกว่าจะกลับป่าท้อหรือว่าจะยอมเป็นสาวรับใช้ของพระเอกนางเอกปลื้มพระเอกมานานแล้วนะครับนางเอกเลยตอบตกลงยอมเป็นสาวรับใช้ของพระเอกอีกอย่างนางจะได้ไม่ต้องถูกกักขังอยู่แต่ในป่าท้อมีแต่ได้กับได้พระเอกกับตำหนักโฟวินระหว่างทางก็ได้คิดถึงยวนเจิงกับจูเสียทั้งสองคนนี้ตายในศึกสงครามเทพกับมารเมื่อห้าปีก่อนที่เขาโยโตทหารสวรรค์ทั้งสี่คนนี้เป็นแม่ทัพสวรรค์รับใช้พระเอกด้วยความจงรักภักดีตอนนี้เหลือแค่หานจางกับไคหยางที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นางเอกมั่นใจในหน้าตาของตัวเองที่เกิดมาสวยก็คนมันเลิศนะนางเอกเข้ามาแนะนำตัวเองกับพระเอกนางบอกพระเอกว่านางไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อของนางพูดนางเป็นคนฉลาดหลักแหลมใช้พลังเวทได้และเป็นหมอที่เก่งกาจหมอที่จะรับใช้พระเอกมากที่สุดพระเอกไม่พูดอะไรกับเธอแล้วเดินผ่านไปเด้อสื่อสารเผ่าเงือกเป็นลูกน้องของพระเอกที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีอีกคนครับรอคอยพระเอกมาห้าหมื่นปีนางหวังว่าสักวันหนึ่งพระเอกจะกลับมาสื่อสารนางเห็นพระเอกนางก็ดีใจมากๆครับที่พระเอกยังไม่ตุยพระเอกก็แปลกใจว่านางเซียนผู้นี้เป็นใครไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนางก็บอกพระเอกว่านางคือสื่อสารพระเอกก็ถามนางว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้เพราะเมื่อก่อนสื่อสารนางเป็นผู้ชายสื่อสารนางก็ตอบพระเอกว่าเวลาผ่านไปตั้งห้าหมื่นปีแล้วอะไรอะไรก็ต้องเปลี่ยนไปบ้างเพราะว่าเมื่อห้าหมื่นปีก่อนสื่อสารเป็นผู้ชายเผ่าเงือกจะไม่เหมือนเผ่าอื่นๆเกิดมาจะไม่มีเพศถ้าหากว่าเผ่าเงือกได้ตกหลุมรักใครสักคนก็จะกลายเป็นเพศตรงข้ามทันทีสื่อซานตกหลุมรักเทพซือมิงเป็นเทพโชคชะตาแดนมนุษย์ดังนั้นสื่อสารก็เลยกลายเป็นผู้หญิงสื่อซานกล่าวกับพระเอกว่าทุกคนต่างรอคอยการกลับมาของท่านมหาเทพแม้กระทั่งต้นไม้มันยังระงับพลังของตัวเองหยุดการเจริญเติบโตเพื่อรอคอยท่านมหาเทพกลับมาพระเอกฝากฝังให้สื่อซานสอนมารยาทและกฎระเบียบของแดนสวรรค์ให้กับนางเอกเพราะว่านางเอกเป็นเซียนแดนมนุษย์พระเอกคำนับไว้อะไรวีรบุรุษทหารสวรรค์หนึ่งแสนนายที่ติดตามพระเอกไปปราบมารที่เขาโยโต พระเอกได้ลงมือสังหารทหารสวรรค์ด้วยมือของเขาเอง ส่วนทางนางเอกก็โมโหที่พระเอกหาว่านางเป็นคนไม่มีมารยาท เทพอะไรก็ไม่รู้ทำตัวเย็นชา สื่อซานกำลังจะต่อว่านางเอกที่กล้ามาว่าเทพสงครามของนาง แต่พ่อของนางเอกกับหมอชิงเหยามาหานางเอกซะก่อนครับ พ่อนางเอกก็ต่อว่านางเอกที่ชอบเอาแต่ก่อเรื่อง ครั้งนี้เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วไม่ล่ะ อยู่ป่าทอก็ชอบแอบหนีไปเที่ยวเล่นแดนมนุษย์ ไอ้ลูกอากตันยูหมอชิงเหยาก็ให้ทายนางเอกศิษย์น้องตลอด พ่อของนางเอกเอาสร้อยเวทมนต์ตัวจับปราณมารให้กับนางเอกเราบอกให้นางเอกเก็บรักษามันให้ดีๆ โดยความสงสัยของนางเอกก็ถามพ่อของนางว่ามันคืออะไร แต่เรือปัวก็ไม่ยอมบอก เรือปัวบอกแค่ว่าถ้าหากว่าเจ้าซื้อหัวไปข้ายังหาหัวมาเปลี่ยนให้เจ้าได้ถ้าหากว่าเจ้าทำสิ่งนี้หายไปข้าจะตามมาส่งเจ้าไปคุยกับรากสมุนไพรทิ้งไว้ในป่าท้อนางเอกเห็นว่ามันสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของนาง นางเอกก็ไม่เอาแม่งแล้ว แต่เลอปัวก็ยัดเยียดให้กับลูกสาวของตัวเองเก็บเอาไว้ พอและศิษย์พี่ของนางเอกก็ได้จากไป สื่อสารปลอบใจนางเอกเห็นว่านางเอกเศร้า พอเลิกปัวกับหมอชิงเหยาไปพ้นรัศมีการมองเห็นของนางเอกแล้ว นางเอกก็หน้าเปลี่ยนสีทันที ยิ้มแย้มดีอกดีใจกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจแล้วกล่าวออกมาว่า ชีวิตใหม่เริ่มขึ้นแล้วสุดยอด สื่อสารบอกกฎระเบียบของแดนสวรรค์ให้กับนางเอกฟัง และยังบอกนางเอกอีกว่า สวรรค์เก้าชั้นฟ้ามีตำหนักสวรรค์สามร้อยกว่าแห่ง ทั้งหมดเป็นที่พักของเซียนชั้นสูง ส่วนเซียนระดับล่างที่มีตำแหน่งสวรรค์ สามารถสร้างถ้ำเป็นที่พักอาศัยได้ อย่างเช่นศิษย์พี่ของเจ้าอยู่ที่ถ้ำราชาโอสถ หรือว่าถ้ำของหมอสวรรค์ รวมๆแล้วถ้ำมากกว่า เจ็ดพัน ถ้ำ ศิษย์พี่ของนางเอกหมอชิงเหยาก็เป็นเซียนชั้นล่างที่มีตำแหน่งสวรรค์ นางเอกอยากรู้ว่าตำแหน่งมหาเทพของพระเอกคืออะไรแล้วใหญ่ไหม สื่อสารบอกนางเอกว่าพระเอกเป็นอันดับสามของเผ่าสวรรค์ อันดับหนึ่งคือฮองเต้สวรรค์ อันดับสองก็คือเทียนจุนอาจารย์สวรรค์ และยังเป็นอาจารย์ของพระเอกด้วย นางเอกตะลึงและดีใจ นี่เรารับใช้เทพอันดับสามของเทพบนสวรรค์แล้วนี่ โดยความที่นางเอกเป็นคนฉลาด สื่อสารพูดกฎสวรรค์ให้นางเอกฟัง แค่รอบเดียวนางเอกก็จำได้หมดแล้ว ต่างจากสื่อสารท่องจำตั้งหลายรอบกว่าจะจำได้ใครหยางหานจางและเทพวินเฟิงมาเยี่ยมพระเอกแล้วพาสาวรับใช้มาทิ้งไว้ที่ตำหนักฟูวิน ไว้คอยดูแลรับใช้พระเอกด้วยใครหยางหยอกล้อสื่อสารทักทายสื่อสารว่าพี่ชายสื่อสารไม่เจอกันนานนะ สื่อสารหน้าเปลี่ยนสีทันที กูเป็นผู้หญิงนะเว้ย พูดอย่างนี้มาไฟกันไหมใครหยางรีบตอบว่าไม่ไม่สิเป็นคนสวยและอ่อนโยนมากใครหยางและหานจางดีใจจนน้ำตาซึมๆออกมากันเลยทีเดียวครับ นึกว่าความฝันที่พระเอกกลับมาแล้ว พระเอกถามทุกสุขทั้งสองคนในช่วง ห้าหมื่น ปีที่ผ่านมา พวกเขาทั้งสองคนตอบพระเอกใช้เวลาส่วนมากอยู่ตำหนักสวรรค์คอยฝึกเหล่าทหารสวรรค์ ส่วนศิษย์น้องของพระเอกเทพวินเฟิง ทุกคนต่างรู้ว่าเป็นเทพจอมเซเพ ไม่สนใจงานการบนสวรรค์เอาแต่รักสนุกไปวันๆพระเอกถามพวกเขาว่าครอบครัวของจูเสียกับหยวนเจิงเป็นยังไงบ้างพวกเขาทั้งสองคนบอกพระเอกตั้งแต่จูเสียกับหยวนเจิงตายในสนามรบศึกเทพกับมารเมื่อ ห้าหมื่น ปีก่อนหยวนถงน้องสาวของหยวนเจิงสืบทอดตำแหน่งแม่ทัพสวรรค์ต่อจากพี่ชายนางพยายามอย่างมากจนในที่สุดก็เป็นแม่ทัพสวรรค์ที่ทุกคนยอมรับและตอนนี้หยวนถงกำลังจะแต่งงานกับลูกชายคนเล็กของราชาวารีแห่งเผ่ามหาสมุทรตะวันออกส่วนครอบครัวของจูเสียตายในสนามรบศึกเทพกับมารหมดแล้วแม้กระทั่งเด็กเล็กพระเอกได้ยินเช่นนั้นพระเอกก็เศร้าขึ้นมาทันทีครับไข่ย่างและห่านจางขอตัวกลับไปก่อนปล่อยให้เวลาพระเอกทำใจรับพักผ่อนเมื่อห้าหมื่นปีก่อนพระเอกตายในสนามรบศึกเทพกับมารที่เขายูโตอาจารย์ของพระเอกก็กักขังตัวเองบำเพ็ญตนอยู่ในเขาเทียนจุนไม่ยอมออกไปไหนก่อนที่อาจารย์ของพระเอกจะกักขังตัวเองบำเพ็ญตนก็สั่งให้หวินเฟิงเอาร่างกายที่ไร้วิญญาณของพระเอกไปไว้ที่ตำหนักทะเลอมตะห้าหมื่นปีมาแล้วอาจารย์ของพระเอกก็ยังไม่ออกจากเขาเทียนจุนเลยครับพระเอกได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับอาจารย์จากปากศิษย์น้องหวินเฟิงพระเอกก็รีบมาคารวะอาจารย์ที่เขาเทียนจุนทันทีแล้วกล่าวออกมาว่าท่านอาจารย์ลูกศิษย์กลับมาแล้วส่วนทางจื้อกวงกับฟางเซิงแม่ทัพสวรรค์ทั้งสองนายนี้จงรักภักดีติดตามเทพเทียนเลยพวกเขาทั้งสองคนพูดความในใจที่อัดอั้นให้เทพเทียนเลยฟังพวกเขาทั้งสองคนรู้สึกไม่เป็นธรรมที่ฮองเตสวรรค์ไม่ยอมพูดถึงการแต่งตั้งเทพสงครามคนใหม่อีกรู้สึกว่าลำเอียงไปหาพระเอกจะชัดถ้าหากไม่ใช่เพราะอสูรเกลื่อนฟ้ามาตอนที่เทพเทียนเลยรับสายฟ้าสวรรค์ครั้งที่เก้าป่านนี้เทพเทียนเลยก็คงเป็นเทพสงครามไปแล้วถ้าไม่ใช่เพราะเทพเทียนเลยออกมาช่วยปกป้องทุกคนจากอสูรเกลื่อนฟ้าป่านนี้ทุกคนที่แท่นจือหวินคงบาดเจ็บสาหัสกันทั่วหน้าตลอด ห้าหมื่น ปีมานี้เทพเทียนเลยดูแลงานสาสางเรื่องวุ่นวายทุกอย่างแทนพระเอกหลังจบศึกเทพกับมารเทพเทียนเลยคอยปลอบโยนเผ่าต่างๆและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บถึงแม้ว่าเทพเทียนเลยจะไม่ชอบหน้าพระเอกที่พระเอกอายุน้อยกว่าตนแล้วเก่งกว่าตนแถมได้เป็นเทพสงครามแต่เทพเทียนเลยก็รู้อะไรถูกอะไรผิดก็ต่อว่าลูกน้องทั้งสองคนนี้ที่พูดจาจ่าจ้วงฮ่องเต้สวรรค์แล้วไล่ให้สองคนนี้ออกไปแต่สองคนนี้ก็ไม่ไปสองคนนี้บอกกับเทพเทียนเลยอีกว่าพระเอกฟื้นขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลทางทางที่ตายไปแล้วและอสูรเกลื่อนฟ้าก็หลุดจากผนึกจู่ๆนางเซียนป่าท้อก็โผล่มาอสูรเกลื่อนฟ้าโหดเหี้ยมดุร้ายแต่กลับดูสนิทสนมกับนางเรื่องพวกนี้ไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญเทพเทียนเหลยได้ยินเช่นนั้นคิดว่านางเอกต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับมารเป็นแน่เทพเทียนเหลยเลยจับนางเอกมาทรมานสอบปากคำแต่นางเอกก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานางเอกบอกกับเทพเทียนเลยความจริงนางได้พูดไปหมดแล้วที่ท้องพระโรงตำหนักสวรรค์พระเอกมาช่วยนางเอกก่อนที่พระเอกจะพานางเอกไป กล่าวกับเทพเทียนเลยว่าฮ่องเต้สวรรค์พิจารณาอภัยให้นางแล้วแต่ท่านก็ยังพยายามตั้งศาลเตี้ยลงโทษท่านไม่เข้าใจคำสั่งของฮ่องเต้หรือว่าท่านตั้งใจฝ่าฝืนกฎสวรรค์แล้วพระเอกก็พานางเอกกลับตำหนักฟูวินพระเอกถูกแช่แข็งในทะเลอมตะมาห้าหมื่นปีทำให้พระเอกเกิดชีเย็นหรือว่าเป็นโรคความเย็นหมอชิงเหยามารักษาชีเย็นของพระเอกเลยแวะมารักษาบาดแผลให้กับนางเอกด้วยหมอชิงเหยาบอกนางเอกว่ามหาเทพเพื่อไปช่วยเจ้าทำให้พลังชีวิตของมหาเทพถูกทำลายนางเอกได้ยินเช่นนั้นก็เป็นห่วงพระเอกมากๆที่พระเอกเจ็บสาหัสมากกว่าเดิมเพราะนางนางเอกก็ไปหาพระเอกที่ห้องกระบี่คุณอู่พุ่งมาหานางเอกไม่ให้นางเอกเข้าไปห้องพระเอกพระเอกถามนางเอกว่าทำไมเจ้าไม่หลบนางเอกตอบพระเอกว่าถึงข้าจะกลัวแต่ข้าก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องหลบพระเอกถามนางเอกว่าทำไมวันนั้นถึงไปที่ทะเลอมตะเขตแดนต้องห้ามนางเอกก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับวันนั้นให้กับพระเอกฟังจนหมดเปลือกพระเอกของเงินอมตะคืนนางเอกโกหกพระเอกว่าหายไปแล้วพระเอกก็รู้แล้วครับว่านางเอกกำลังพูดโกหกอยู่พระเอกกล่าวกับนางเอกว่าเซียนน้อยขี้โกหกพระเอกให้เวลานางเอกสิบวันหาเงินอมตะให้เจอถ้าหากว่านางเอกหาไม่เจอก็จะส่งนางเอกไปอยู่กับเทพเทียนเลยดัดนิสัยสักหน่อยจะได้เป็นคนดีซึ่งนางเอกเนี่ยไม่ชอบหน้าเทียนเลยอยู่แล้วนะครับการที่ส่งนางไปเนี่ยเหมือนตายทั้งเป็นดอกไม้บนหัวของเสือซานดูขัดหูขัดตาพระเอกเป็นอย่างมากดอกใหญ่เบ้อเร่อสีแดงแป๊ดแต่งหน้าแต่งตาทำอย่างกลับไปเล่นงิ้วที่ไหนพระเอกทำได้แต่มองไม่ยอมพูดออกมาด้วยสายตาที่เคร่งครัดของพระเอกสื่อซานก็รู้เลยว่าพระเอกต้องมีคำในใจอะไรบางอย่างที่อยากพูดเป็นแน่สื่อซานกล่าวกับพระเอกว่าตั้งแต่สื่อซานเป็นร่างมนุษย์คอยรับใช้ท่านมาโดยตลอดตั้งแต่เป็นทหารชั้นผู้น้อยคำพูดของท่านมีความหมายมากอยากพูดอะไรสั่งอะไรสั่งมาได้เลยเจ้าค่ะถึงตายก็ยอมพระเอกก็เลยสั่งให้สื่อซานถอดปิ่นปักผมออกเช็ดแก้มออกด้วยสื่อซานถึงกับหงอยไปเลยครับแต่ก็ทำตามคำสั่งของพระเอกพระเอกสั่งให้สื่อซานจับตาดูนางเอกรายงานทุกความเคลื่อนไหวส่วนทางนางเอกก็จับเงินอมตะแล้วบ่นลำพือลำพันบ่นพระเอกอยู่คนเดียวยังไงนางเอกก็จะไม่คืนเงินอมตะนี้ให้กับพระเอกแน่นอนนางเอกก็บ่นอีกว่ามันไม่ใช่สิ่งของล้ำค่าสักหน่อยอาวุธเวทก็ไม่ใช่ขี้งกเกินไปแล้วสื่อสารมาหานางเอกยืนจ้องมองนางเอกอย่างจริงจังแล้วบอกนางเอกดูน่าสงสัยสื่อสารก็ซื่อจริงๆครับพระเอกให้มาจับตาดูนางเอกสื่อสารก็มายืนจ้องมองนางเอกไม่ละสายตาจนทำให้นางเอกคิดว่าสื่อสารคิดไม่ดีไม่ร้ายกับนางจะจับนางข่มขืนปะเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้สื่อสารเคยเป็นผู้ชายมาก่อนสื่อสารสั่งให้นางเอกย้ายข้าวของที่หลับที่นอนมาอยู่ห้องของนางแต่นางเอกไม่ไปใครจะไปนอนด้วยกับผู้ชายก็ทำให้สื่อสารโมโหเป็นผู้ชายตรงไหนวะยังไงนางเอกก็ไม่ยอมไปสื่อสารเห็นว่านางเอกไม่ไป ซื่อซานก็ได้ย้ายเข้าของที่หลับที่นอนของตัวเองมาอยู่กับนางเอกซะเลยซื่อซานจับตาดูนางเอกจ้องมองนางเอกจนกระทั่งตัวเองหลับพอซื่อซานหลับก็นอนกรนเสียงดังมากๆทำให้นางเอกนอนไม่หลับทั้งคืนจนทำให้นางเอกอดทนไม่ไหวใช้พลังเวทปิดปากซื่อซานแต่กระบองอาวุธของซื่อซานปกป้องเจ้านายมันคิดว่านางเอกกำลังทำร้ายซื่อซานเจ้านายของมันอยู่เล่นเอาซะนางเอกเกือบตุยไปเลยทีเดียวดีนะหลบทันหัวใจจะวายทำให้นางเอกเหวอไปพักหนึ่งครับถึงกับฆ่าแกงกันเลยเหรอวะเนี่ยนางเอกดึงอาวุธคู่กายของสื่อสารออกมันก็หนักมากๆทำให้นางเอกกระเด็นไปทับสื่อสารสื่อสารก็ยังไม่ตื่นเป็นคนที่นอนขี้เศร้ามากๆสื่อสารละเมอไปจับนมของนางเอกเต็มไม้เต็มมือทำให้นางเอกโมโหมากๆกล้าดียังไงมาจับของรักของหวงของนางสรุปแล้วในค่ำคืนนั้นนางเอกไม่ได้หลับทั้งคืนนางเอกออกมาข้างนอกนางบ่นพระเอกทำดีไม่ได้ดีอุตส่าห์ช่วยชีวิตยังจะส่งคนมาจับตาดูอีกอยู่ป่าท้อก็โดนจับตาดูมาอยู่ที่นี่ก็ยังจะโดนจับตาดูอีกลิขิตรักเหนือชะตา อี พี หนึ่งจบเพียงเท่านี้ครับเรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงค่อยไปฟังผมเล่าต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับ